ราคา BITCOIN ร่วงหนัก พื้นฐานเปลี่ยน หลายประเทศเริ่มแบน BITCOIN อเมริกาบอกชัดเจนว่าระวังการฟอกเงินผ่าน CrypTOCURRENCY แล้วถ้ารัฐบาลเข้ามาควบคุม track บัญชีได้ ต่อไปจะเรียกว่า Decentralized หรือไม่ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ หลายๆคนที่ลงทุนในตลาด CrypTOCURRENCY นะครับ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ต้องบอกเลยว่าตลาดคริปโตเนี่ยแดงเถือกทั้งตลาดนะครับ มี Dogecoin แล้วมั้งครับที่บวกสวนตลาดขึ้นมาได้ แล้วตอนที่ลงไปจุดต่ำสุดเนี่ยก็ถือว่าหนักเอาการนะครับ น่าจะเกือบประมาณ 20% เหมือนกัน แต่วันนี้นะครับวันจันทร์และเริ่ม rebound กลับมาแล้ว 50,000 กว่าเหรียญเหมือนเดิมแล้ว แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ทำไมราคา BITCOIN ถึงร่วงขนาดนั้น โอ้ผมเห็นในข่าวเต็มไปหมดเลยครับว่า อ๋อ รัฐบาลประกาศแบนนะ ราคาขึ้นมาเยอะแล้ว correction บ้างแล้ว แต่ข่าวหนึ่งที่ผู้บริหารของแพลตฟอร์ม Kraken นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเทรดคริปโตใหญ่อันดับ 4 ของโลก ให้สัมภาษณ์ว่า อาจมีการ cracking หรือว่าราคาของคริปโตเนี่ยร่วงลงมาแรงนะ เพราะ officer ของอเมริกานะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือพวกข้าราชการต่างๆเนี่ยเริ่มมาพูดแล้วครับว่า จะจัดการ CrypTOCURRENCY หรือว่า BITCOIN เนี่ยที่ใช้ในการฟอกเงิน หรือการทำธุรกรรมผิดกฎหมายต่างๆ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ แล้วเราลองมานึกครับว่าโอ้โหถ้าเป็นกฎหมายฟอกเงินเนี่ยถือว่าร้ายแรงนะครับในประเทศไทยก็คือยึดทรัพย์หมดเลยนะ หรือแม้แต่นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนไปขโมยของแล้วเรารับของโจรเข้ามา แปลว่าเอ้ยเราก็เป็นผู้ร่วมกระทำผิดด้วยนะ ไม่ต้องอื่นไกลนะครับ ขนาดผมเองนะครับ เป็นพ่อค้าขายของเก่าเมื่อก่อนเปิดร้าน มีคนขโมยของเข้ามาขาย ผมก็โดนขึ้นโรงพักเหมือนกันครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ 2 ครั้ง แล้ว BITCOIN ถือเป็น CrypTOCURRENCY ถูกไหมครับ ซึ่งเราเรียกว่า Digital Asset อันนี้คือระบุไว้ตามกฎหมายเลยครับว่าเป็น Digital Asset ขอย้ำนะ แปลว่าเป็นสินทรัพย์ ถ้าสมมุติว่ามีคนเอาเงินผิดกฎหมายมาซื้อ แล้วเราไปคนซื้อ BITCOIN จากบัญชีนั้น แล้วสามารถระบุตัวตนได้ เพราะว่าอยู่บน BLOCKCHAIN track ได้หมดถูกไหมครับ แปลว่าเราก็จะติดร่างแหไปด้วยถูกต้องหรือไม่ คำถามนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ ผมจึงโทรไปหาพี่ท่านหนึ่งแล้วกันครับ ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็เป็นคนทำแพลตฟอร์มที่เทรด CrypTOCURRENCY เลยเขาให้ความเห็นอย่างนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วผิดนะ และตัวเขาเองก็มีประสบการณ์ด้วยว่า มีจดหมายจากอเมริกาเลย บอกว่าเนี่ยขอข้อมูลของคนที่มี address นี้ทั้งหมด เพราะเขาทำผิดกฎหมายให้ส่งให้ทางการโดยด่วน ซึ่งกระบวนการนี้ทั้งหมดผ่านทางการไทยครับ แล้วเท่านั้นไม่พอครับ Exchange หลาย ๆ Exchange นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการฟอกเงินนะ รัฐบาลสามารถขอเข้ามาได้ว่าเฮ้ย อันเนี้ยของใครบัญชีใครเอาข้อมูลการทำธุรกรรมไปหน่อย ขายจากใครไปใคร นี่แหละครับ แล้วอย่าลืมนะครับ หลายๆคนที่บอกว่า BITCOIN มีความสามารถนะ เพราะเป็น Decentralized เป็นระบบการเงินที่ไม่มีใครควบคุม แล้วแบบเนี้ย คุณสมบัติจะเปลี่ยนหรือเปล่า พื้นฐานของ BITCOIN จะเปลี่ยนหรือเปล่า แน่นอนครับ ถ้าสมมุติว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ ตั้งใจจะทำผิดกฎหมาย ตั้งใจจะมาฟอกเงินอยู่แล้ว ถ้ารัฐบาลเข้ามาควบคุมบัญชีต่างๆ ผมก็ไม่สามารถฟอกเงินได้ การใช้ BITCOIN ของผมอาจจะลดลงไปถูกไหมครับ และ อย่าลืมนะครับว่าในตอนแรกๆเลยอ่ะผมไม่มีเอกสารหรือว่า paper ทางวิชาการมายืนยันเหมือนกัน แต่ก็มีหลายๆคนพูดเหลือเกินว่าในตอนแรก CrypTOCURRENCY หรือว่า BITCOIN เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับการฟอกเงิน เหมาะสำหรับเงินสีดำสีเทา เพราะ tracking ได้ยากเคลื่อนย้ายได้ง่าย มีบัญชีเดียวเนี่ยเดินทางไปไหนก็ได้ทั่วโลก มีแค่ address อยู่โอนให้กันก็ได้ และต่อให้คุณมีรหัสบัญชี คุณก็ไม่รู้ว่าของใครถูกไหมครับ และจากข้อมูลเหล่านี้นะครับ ผมเลยลองถามพี่เขาว่าเนี่ยพี่ทำ exchange นะ ถ้าเป็น exchange ในของไทยเนี่ยต้องโดน KYC อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น exchange ในโลก DeFi หรือ exchange ที่อยู่ต่างประเทศล่ะ ก็ต้อง KYC ระดับหนึ่งเหมือนกันถูกไหมก็ถูกต้องถูกไหมครับ แต่รัฐบาลก็อาจจะไม่ได้มีอำนาจเข้ามาควบคุมได้ ถ้าแพลตฟอร์มนั้นไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเอง แต่ถ้ากฎหมายออกล่ะ และร่วมมือกันหลาย ๆ ประเทศ หรือไม่มีการควบคุมเข้ามา track กระเป๋าของแต่ละประเทศได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุตินะ DeFi โดน track ว่าเอ้ย address เนี่ยเป็นของใคร ก็ต้องแจ้งต่อ DeFi ที่จดทะเบียนที่อเมริกาหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมถามว่าพี่แบบนี้เป็นไปได้ไหม พี่ก็บอกว่าเป็นไปได้นะ และเขาเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตด้วย เพราะเรื่องของการฟอกเงินเป็นเรื่องใหญ่มากครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ อ้าว มันก็สูญเสียความเป็น decentralized แล้วสิ ก็ต้องมีคนกลุ่มหนึ่งเลิกใช้แล้วสิ คำตอบก็คือใช่ครับ แต่จริงๆแล้วคำว่า decentralized หรือระบบไร้ศูนย์กลางเนี่ยหรือไร้ตัวกลางเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 แบบด้วยกันครับ ต้องบอกก่อนนะว่า อันเนี้ยผมก็ยังไม่ชัวร์อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ architecture ก็คือระบบของมันนั่นแหละไร้ตัวกลางหรือเปล่า เป็นระบบอัตโนมัติหรือเปล่า แน่นอนครับ BITCOIN เป็น อย่างที่ 2 คือ เป็น decentralized ของ political หรือเปล่า ก็คือเฮ้ยมีใครควบคุมมันไหมหรือว่าอำนาจในการควบคุมเนี่ยมันกระจายศูนย์หรือเปล่า ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นแต่อาจจะไม่100%นะ เพราะรูปแบบการทำงานนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 แบบถูกไหมครับ Proof of Work กับ Proof of Stake ถูกไหมครับ ถ้า Proof of Work พูดง่ายๆคือ ถ้าใครมีความสามารถในการขุดได้ ก็จะมีอำนาจโน้มเอียงมากกว่าคนที่มีกำลังขุดน้อย แต่อีกแบบหนึ่งครับเป็น Proof of Stake แปลว่าเฮ้ยถ้าใครมีเหรียญโทเค็นมาก ก็มีอำนาจในการที่จะสั่งซื้อสั่งขายหรือว่าการสร้างบล็อกได้มากกว่าคนอื่น รวมไปถึงนะครับถ้าเป็น governance token บางอย่าง ซึ่งเขียนไว้ใน white paper แล้วว่ามีอำนาจต่อการโหวตต่างๆ แปลว่าเอ้ยต่อไปถ้ามีคนนะสามารถเก็บได้เกิน 50% ของ Governance Token นั่นแปลว่าเขามีอำนาจมากกว่าคนอื่น หรือว่ามีอำนาจในการชี้นำแพลตฟอร์มเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้ก็อาจจะไม่เป็น Decentralized ครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับคำว่า Decentralized เนี่ยมันมีในหลายแง่ในหลายมุมมาก แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ การที่รัฐบาลเข้ามาควบคุม ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลสามารถ track ได้ทุก address จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับผมนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ พี่เราเล่าให้ฟังก็คือ น้องทีนึกถึงซิมมือถืออะเมื่อก่อนใครอยากมีมือถือก็เปิดจะเปิดกี่เบอร์ก็เปิดถูกไหมครับ แต่พอเริ่มมีปัญหารัฐบาลเริ่มอยากรู้ข้อมูล รัฐบาลเริ่มที่อยากจะรู้ว่าใครใช้ข้อมูลอะไรบ้าง เบอร์ไหนเป็นของใครบ้าง ก็ออกเป็นกฎหมายมาสิว่าจะเปิดเบอร์ต้องพ่วงกับบัตรประชาชนนะ แค่นี้รัฐบาลก็มีข้อมูลทั้งหมดแล้ว เรื่องนี้นะครับทั้งหมดที่ผมชวนคุยมา เพื่อที่เชื่อมโยงไปว่า ผมเห็นว่าถ้ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่ ถ้าจะควบคุมเกี่ยวกับกฎหมายการฟอกเงินกับตัว CrypTOCURRENCY ต่างๆ หรือแม้แต่ BITCOIN เนี่ยจำเป็นที่ต้องรู้ให้ได้ครับว่าใครเป็นเจ้าของบัญชีไหน transaction ไปไหนบ้าง เพราะอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DeFi หรือว่าตัว BLOCKCHAIN เองเนี่ยมีการ track record ทั้งหมดและแก้ไขไม่ได้ด้วย นี่นะครับ แล้วกระบวนการที่น่าสนใจอ่ะที่ผมติดไว้อย่างนึงก็คืออ้าวแล้วถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆทำได้ไหม แล้วทำตรงไหน ก็พี่เขาบอกครับว่าทำได้แน่นอน อย่างแรกเลยแพลตฟอร์มต่างๆ เพราะถ้าแพลตฟอร์มจดทะเบียนนะถูกกฎหมายนะ แปลว่าแพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านั้นแหละ ก็ต้องทำตามกฎหมาย รัฐบาลว่าอย่างไรแบงก์ชาติว่าอย่างไรก็ต้องทำตามนั้น บอกให้ส่งข้อมูลแบบไหน เก็บข้อมูลแบบไหน ก็ต้องทำตามนั้น ถ้าไม่ทำผิดกฎหมายด้วยซ้ำก็จะไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้สำหรับตัวผมเองนะครับ เป็นมุมมองเชิงบวกเสียด้วยซ้ำ ถามว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้น เราลองนึกสภาพนะครับ ณ ตอนนี้พัฒนาการของ BITCOIN หรือ CrypTOCURRENCY ต่างๆ เนี่ย เริ่มเข้ามาในโลกแห่งความเป็นจริงเยอะมากขึ้น เราเห็นแล้ว NFT มาแล้วเกี่ยวข้องกับงานศิลปะเอ่ยสินทรัพย์ต่างๆเอ่ย ICO ต่างๆ หรือแม้แต่ property token fan token ต่างๆ นะครับ เริ่มเกี่ยวเนื่องกับโลกความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญก็คือการออกกองทุนของบริษัทหลักทรัพย์ สายการเงินต่างๆ ครับ ต้องบอกกันเลยนะว่าไม่ใช่ BITCOIN ไม่ใช่ BLOCKCHAIN หรือไม่ใช่การเงินที่เป็น CrypTOCURRENCY หรอก แม้แต่การเงินดั้งเดิมครับก็มีการฟอกเงิน มีความพยายามที่จะติดตามผู้ก่อการร้าย หรือว่ายึดทรัพย์ต่างๆ มาโดยตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับการที่ โลกดั้งเดิมนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นกองทุนเนี่ยที่จะออกมาหรือว่า ETF ต่างๆ ที่จะออกมานะครับ เอา CrypTOCURRENCY เนี่ยมาเป็นสินทรัพย์เพื่อลงทุน ดังนั้นนะครับบริษัทต่างๆ ก็ต้องตรวจสอบก่อนถูกไหมครับว่าเอ้ยตัวของ BITCOIN หรือตัวของสินทรัพย์ที่เขาจะซื้อมานะ ซื้อมาจากแหล่งไหน ต้องไม่เกี่ยวข้องกับการผิดกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้ก็จะเสียชื่อ ดังนั้นผมเห็นเป็นแบบนี้ครับ และการที่องค์กรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกการเงินดั้งเดิมเนี่ยเข้ามาลงทุนทำให้นักลงทุนที่ไม่ได้เป็น early adopter หรือว่าไม่ได้คนที่โอ้โหขนขวายจะไปลงทุน Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ทุกๆคนลงทุนได้มากขึ้น นั่นแปลว่าเป็นโอกาสอย่างมหาศาลสำหรับ CrypTOCURRENCY นะครับสำหรับผมเองอ่ะ ผมก็เห็นเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน แล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นพัฒนาการที่น่าดีใจมากด้วย เพราะผมบอกไปแล้วครับว่าสำหรับผมผมสนใจเทคโนโลยี BLOCKCHAIN มาก ตัว BITCOIN เนี่ยเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของโลก BLOCKCHAIN ที่เพิ่งกำเนิดขึ้นเท่านั้นเอง จะมีสินทรัพย์ดิจิทัลออกมาอีกมากมายในอนาคต และผมเชื่อเหลือเกินว่าการที่จะปลดล็อก potential ต่างๆ เหล่านั้นได้นะครับ จะต้องพึ่งโลกการเงินแบบดั้งเดิม ต้องเชื่อมต่อสินทรัพย์ทางการเงินแบบดั้งเดิม หรือแม้แต่สินทรัพย์ที่จับต้องได้นั่นแหละครับ นี่แหละคือโอกาสจริงๆของโลกใหม่ นี่แหละคือพื้นฐานของตัวของ CrypTOCURRENCY ที่เปลี่ยนไป ผมบอกเลยครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้เชิญชวนให้มาเทรด BITCOIN หรือว่าถือ BITCOIN นะ ผมอยากจะนำเสนอข่าวนำเสนอแง่มุมต่างๆ ที่ผมมองเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ในการลงทุนแล้วกันครับ และผมก็ขอเตือนเหมือนเดิมนะครับว่าลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับ โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวัง เพราะเงินของเพื่อนๆไม่ได้หามาง่าย ๆ ขอให้มีความสุขกับการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมด้วยนะครับที่ YouTube คุยกันกับทีแล้วก็ Facebook คุยกันกับทีนะครับ แล้วก็ตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดที่ชื่อ Learn and Earn นะครับ ทุกวันอังคาร3ทุ่ม ผมกับคุณคิม Property Life นะครับ ก็จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจการลงทุนรอบโลกให้ฟัง และตัวผมเองนะครับก็มีระบบสมาชิกด้วย จะนำข่าวเทคโนโลยีต่างๆ Insight ต่างๆ หรือแม้แต่ มุมมองความคิด บทวิเคราะห์ที่ผมไป subscription ต่างๆนะครับ เอามาเล่าให้เพื่อนฟัง และผมเชื่อว่าข้อมูลเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ในการลงทุนอย่างมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ